แกฉันมากับคิวไว้
แล้วไง
บอกแล้วเฮ้ยแล้วไงอ่ะ
พูดเรื่องตัวเองก่อนเลย
ไม่ไม่ได้เป็นประโยคบอกเล่าแบบแบบว่าเป็นประโยคอวด
ถ้าอวดอะมันต้องเป็นสิ่งดีๆ สวยๆ ไม่ใช่เหรอวะ เอา
อีแล้วถ่ายรูปกับกับเทวรูปให้อ่ะ อีแล้วถ่ายกูบังเทวรูป
นี่นี่อะไร
<laughs> ให้ถ่ายรูปเทวรูป แต่บังเทวรูปเหรอฝีมือถ่ายรูปบุญรอดนะคะ
ไม่บัง
จ้างได้ poocao Channel สวัสดีว้ายว้าย
สวัสดีทุกคนค่ะ
หลังวูบเลยอีดอกอันเบลอเลย
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเริ่มแล้ว
เกือบแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีทุกคนค่ะ
วันนี้นะคะ เรานุ่งขาวห่มขาวมาในบทแม่ชีสาว
เราอยู่ที่งานนวราตรีของวังไกลสีลม่นะ
ตอน ใช นะคะ ก็คือเพิ่งลงมาจาก บี ที เอส สุรศักดิ์
เราเรามุ่งหน้าไปถนนสาทรเหนือ
จะต้องออกตัวก่อนเลยว่าฉันอะมาทั้งหมดศูนย์ครั้ง
เออ
ใช่ไม่เคยมาเลย ตอนนี้ห้าโมงเย็นนะเธอแบบคือคักสุดๆอะทุกคนมีการแบบตั้งบูธมี
เออ
exhibition ของตัวเองแล้วมีแบบว่า display แบบต่างๆ มากมายเต็มท้องถนนนะเธอ
แต่บอกว่าตอนนี้ยังไม่พีคแค่พีคจะต้องมาทุ่มหนึ่ง
หรอ คือแต่ละคนเขาก็จะมีการแบบจัดงาน presentation อะไรเต็มท้องถนนเลยอะ
เขาจะจัดโต๊ะเพื่อแบบเพื่อต้อนรับองค์พระแม่ศรีอุมาเทวียาตรามาวันนั้นจะมีขบวนเยอะมากๆประมาณแปดขบวนจะมีขบวนคนทรงสามขบวน
เออ
คนทรงเนี่ยจะมีพระแม่อุมาเทวีทหารอุมาแล้วพระแม่กาลี
คนก็คือแบบคับข้างแล้วอ่ะคับข้างแล้วอ่ะ
คนเริ่มมาแล้ว
แล้วเขาก็จะมีการปิดถนนในเร็วๆนี้ภายในห้า
ฮัลโหลไปแล้ว
สี่
ป้า
<laughs>
คนที่เขาตั้งโต๊ะเนี่ยเขามาแต่เมื่อคืนนะ
จริงเหรอ
เพื่อมาเบียร์ไปแบบดีแต่ละโต๊ะคือแบบว่าอลังการงานได้ทุกปี
อลังการมาก
เพราะว่าหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเลย
กลุ่มคนที่มานี่คือเขาศรัทธาในอะไรกันเธอถึงเขาถึงมาด้วยพร้อมเพรียงหัวใจกันเนี่ย
ไอ้ราคาในองค์เทพต่างๆว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดู
อ่า ในศาสนาพราหมณ์ฮินดู
ที่จะบอกว่า คือนวราตรีอ่ะจะมีเก้าคืนเว้ย
อ่า
แต่ครั้งนี้เป็นคืนสุดท้ายคืนที่สิบ
อันนี้คือสุดท้ายเหรอ
นั่นคือคืนที่พระแม่อุมาเทวีอ่ะปราบมารชนะแล้วก็เขาโง่เลยแบบไม่เรา
อ่า celebrate อุ้ยเลิศซึ่งวันนี้เราก็มาในนามหมู่มารเอา <laughs> เธอ
ใช่ เธอเป็นหมู่มารคนเดียวด้วยซ้ำ
แล้วบุญรอดมาทุกปีเลยไหม ทุกครั้งที่จัดเลยปะ
ใช่บ้างกับทุกป
เอี อ
เพราะว่าฉันก็ต้องดื่มที่ในใจเหมือนกันหนูเลยทุกใจหรือไปขอพรขอได้ไปทุกครั้งเลยเด้อ
เออ เลิศ ซึ่งวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอใครบ้างพี่บุญรอด
วันนี้เพื่อนๆเราตั้งโต๊ะโต๊ะหนึ่ง
เออ
ก็คือป้าอมมาโต๊ะมาเป็นเรื่อง
รุ่นพี่ที่มหาลัย
เพื่อนเพื่อนพี่ของเราเพื่อน
แล้วก็เลยมีพี่อาเธอร์
เพื่อนที่เราฟังโบ
ฟองโฟ วันนี้ก็เหมือนเป็นงาน Pride Parade อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ากระเทยเยอะมาก ทุกคน เธอฉันรู้สึกว่ามันคือ art ด้วยซ้ำมาการทำอะไรแบบเนี้ย
ถ้าสังเกตอะไรหนึ่งอย่างปะ
อะไรคะ
ทุกบ้านจะมีมะพร้าวเห็นไหมก็คือว่าถ้าเขาผ่านไปแล้วอ่ะ
เออขบวนผ่านไปแล้วปุ๊บ
เอาละมาแล้วล้างถนนหมดเลย
จริงเหรอ
เอาไปน้ำไปที่สุดนะเอาจริงความความศรัทธาความงมงายอ่ะมันมีเส้นแบ่งอยู่บางๆเรื่องกับบางคนนะ
เออ ความศรัทธาความงมงายมีเส้นแบ่งอยู่บางบางกลุ่ม
คือบางคนอาจจะแบบงมงายจนมากในแบบแบบไม่ลืมหูลืมตา
เออ เออ
เพื่อนคนหนึ่งแบบนับถือพระแม่มากเว้ยแบบ
เออ
เขาจะแบบมีร่างทรงมันจะไปหาร่างทรงเวลามีเรื่องใช่ปะคือทุกเรื่องอ่ะไปหาร่างทรงหมดเลย
อ่า
แค่รู้ว่าอันนี้อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้คืองมงายแล้ว
หมายถึงว่าถ้าเราเชื่อแล้วเหมือนเป็นที่ในจิตใจให้เรามีกำลังในการตัดสินใจวิเคราะห์เหตุและผลในการใช้ชีวิต คือไม่ว่าเราเชื่ออะไรมันไม่ใช่เรื่องผิดเธอแต่แค่เราต้องมีสติกับมันทุกครั้งไม่ว่าอะไรก็ตาม
ชอบไม่สติมากๆ
อย่างฉันที่ศรัทธาในเด็กเอ็นอะไรอย่างเงี้ย
แต่งมงายค่ะ
<laughs>
หนูงมงายลูกคือ
ฉันไม่ได้งงงาย เดี๋ยวฉันอมคายเอา เธอและความเลิศอ่ะมันไม่ใช่มีแค่แบบตั้งซุ้ม
เออ
แต่คือ costume makeup มันคืออันดับหนึ่งอยู่นะ
เออ
มันมีทั้งแบบรูปรสกลิ่นเสียงอุ้ยเธอสวยมาก
สวยมากเลยสวยมากเลย
เธอเนี่ยอย่างบางอันอย่างเงี้ยก็จะมีแบบว่าผ้าคลุมองค์พระแม่หรือว่าปิดตาองค์พระแม่ไว้ก่อน
อ่าฮะ
เพราะว่า
เพราะว่าเขาอ่ะยังไม่ทำพิธีเปิดโต๊ะบูชา
อ๋อต้องมีพิธีเปิดโต๊ะอ๋อนี่ไงที่เขาปิดไว้ สวัสดีค่ะ
เออ
ฉันก็ไม่ได้สังเกตเลยนะว่าว่าแบบมีการปิดตา
ถ้าใส่จะมีที่เขาปรับอยู่
อุ้ยจริงด้วยเธอนี่ไง
เออ
นี่ไง ปิดตาไว้
ภาพที่น้องต่างดูไว้ตอนแรกกับตอนที่มาถึงที่งานจริงๆอ่ะ
เออ
มันมีความแตกต่างกันนะมันแบบมันความที่ของเรา
แตกต่างโดยสิ้นเชิงเธอ เพราะว่าคือฉันอะวาดภาพไว้ว่ามันจะคล้ายๆแบบ Pride Parade ซึ่งฉันมองภาพไม่ออกว่าเขาว่าจะมาตั้งบูธกันใหญ่ขนาดนี้แบบ
อ่า เออเข้าใจ
และทุกอันมันคือความแบบวิจิตรนะเธอดูออกปะไม่คิดว่ามันจะใส่ความ
เออ
art ความแบบ decoration ที่มันเวอร์เบอร์สิบขนาดเนี้ย พอเหมือนลงมาจาก บี ที เอส อะแบบ vibe ของตรงเนี้ยแบบ energy พลังงานอะมันเปลี่ยนเลยแบบว่ามันมีความแบบขลัง
เปลี่ยนปะ เออเปลี่ยนเออ แล้วแบบได้กลิ่นกำยานกลิ่นแบบเออมูต่าง
เออด้วยกลิ่นด้วยสีด้วยแบบรูปต่างๆอะที่เราเห็นอะมันแบบมันคือพลังแห่งความเชื่อเธอ เมื่อเธออยู่ในที่ที่มีแห่งความเชื่อ มันจะแบบรู้สึกโอบล้อมไปด้วยพลังมากมายอะ ถ้าเกิดสมมติว่ามีคนที่แบบว่าเพิ่งเคยมาครั้งแรกอย่างฉันหรือว่าไม่เคยมาเลยอ่ะการเตรียมตัวในการมางานนวราตรีคือต้องทำยังไงบ้างเธอ
ๆอืม อ๋อจริงก็มาได้เลยเลยเลย
มาได้เลยใช่ไหม
ให้แบบทำใจให้สบายเธออะสามารถไม่เชื่อได้เว้ย
เออเออ
แต่ลบหลู่
เออเออเออ
เออ
แล้วใส่สีอื่นมาได้ไหม
ได้ดีด้วยไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
อ๋อเขาไม่ซีเรียสเรื่องงานแต่งตัวเลยใช่ไหมคือคุณพี่บางคนคือจัดเต็มสุดๆอ่ะ
ใช่ แต่ เออในบาหลีไม่บาหลีกันแต่
เหมือน drag
ยังแต่งหน้าก็ช่ำหาด้วยไหม
โทรหาเธอกับฟองโฟมก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะอีเหี้ย กูนะทำใจให้สบายมาถึงมีอาเธอร์ปุ๊บสันดานเดิมกลับมา
ทำไม
ห้ามเน้นมาหนึ่งวัน
เลย
ห้าเม็ดเหรอวันเดียว
มึงมาทุกปีปะเนี่ย
ฉันอะมาครั้งแรกคืออีบุลรอดเนี่ยเป็นคนชวนมาแล้วคือแบบว่าเออพอมาครั้งแรกเราก็แบบอุ้ยขนลุกวันนี้ก็มารอดูว่าจะมีอภินิหารอะไรเกิดขึ้นมีปีหนึ่งอ่ะอีรอดแบบอีดอกอีรอดถือไฟไว้ถือไฟเทียน
เออ เออ
เออ
อ่ะอีดอกแล้วอยู่อีรอดก็แลบเลยว่าเว้ยเออกูแบบไอ้เหี้ยรอด
ไม่เลิกหนี
กูขนลุกแบบดูดิขนลุกเลยอ่ะ เห็นปะ
เป็นความเชื่อ
โอ้
แล้วการที่คนอ่ะยืนดูในแต่ละซุ้มแบบเนี้ยแบบเลือกดูซุ้มไหนซุ้มไหนมันมี meaning อะไรปะเธอ
จริงๆมันก็เป็นการชื่นชมความงามแหละแล้วแต่ละซุ้มอ่ะจะเห็นว่าเขาจะมีเทพที่ต่างกันบางเทพก็เป็นเออบางเทพก็เป็น
อ่า อ่า
พระพิฆเนศบางเทพก็เป็นพระลักษมีหรืออะไร
อ๋อ ก็เหมือนที่เธอบอกว่า แต่ละคนก็จะมี main ของตัวเองเขาก็จะเหมือนโฟกัสกับอันนั้นเป็นหลักใช่ไหมเออเลิศเลิศเลิศ
ได้อะ
บุญรอดฉันมีคำถาม
ว่า
ว่าดอกไม้ที่เธอถือมาทั้งวันอ่ะคือเธอมาไหว้อันนี้เลยใช่ไหมเพราะอะไรต้องเป็นบูธนี้อ่ะ
เลยไม่ ที่ออกมาไง
รุ่นพี่
อ๋อคือพี่ออกมาบูธนี้เหรออ๋อคือรุ่นพี่ที่มหาลัยเราที่เราพูดไปตอนตอนแรกคือบูธนี้เลย
พระแม่กาลีก็คือสีแดงดอกไม้สีแดงพระแม่กาลี
ดอกไม้สีแดงคือพระแม่กาลีเนาะอันนี้ที่เราจะอยู่ในวันนี้เลยเนาะใช่ปะ
เดี๋ยวเรามารอดูกันกับความศักดิ์สิทธิ์และความศรัทธาของผู้คนนะคะ
สุดปัง มาแล
มันมาแล้
้
ว
ว
เฮ้ยแกฉันมากับคิวไว้
แล้วไง
บอกเลยเฮ้ยแล้วไงอ่ะ
มันไม่มีการมามาถามเฮ้ยเป็นไงบ้างหรืออะไรกันไม่พูดเรื่องตัวเองก่อนเลย
เออ ไม่ไม่ได้เป็นประโยคบอกเล่าแบบแบบว่าเป็นประโยคอวด
ถ้าอวดอ่ะมันต้องเป็นสิ่งดีๆสวยๆไม่ใช่เหรอวะเอา
มาแล้วค่ะ
พี่โอมาสวัสดีค่ะและนี่คือพี่โอมาค่ะ เริ่มมาเหรอคะ belly dance bye bye กล้องหนูหน่อย เออเออเออ
แม่งานนะ
แม่งานของซุ้มนี้เออ อ่ะอันนี้ก็แบบรูปสามดอกอันนี้เป็นการทำอะไรที่รอดพูดได้ปะ
เรื่องขอพรจ้า
อ่าขอพรสรุป พี่บุญรอดอย่างอย่างโชว์ตรงนั้นอ่ะ
อธิษฐาน
อันนี้โดยการบูชาไฟ
อ่าเป็นการบูชาไฟ ก็คือคนที่แบบมายืนดูตรงนี้คือใครก็สามารถเข้าไปทำได้ใช่ไหม
ได้
เลิศ ตอนนี้ก็คือลงมานั่งตรงริมถนนแล้วเพื่ออะไรคะ
รอขบวนพระแม่แห่มาค่ะทุกคน
เขาจะแห่มาจากไหนเนี่ย
จะอันนี้วันแขกขบวนมานี่
อ๋อแล้วตอนพระแม่แห่มามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเธอ
อาจจะมีขบวนดนตรีมี คนทรง
เธอตื่นเต้นไหมฟองโฟม
ตื่นเต้นแต่ตอนนี้ฉันจะสำลักควันตายแล้ว
เป็นความไส้กรอก
สู้ค่ะเพื่อความปัง
สู้ เพื่อประสบการณ์อันล้ำค่าของเรา ปกติแล้วขบวนเขาจะเริ่มแห่กี่โมงแม่
ทุ่มเพื่อออกจากวัด
ทุ่มครึ่งออกจากวัดแขกใช่ไหมไม่ว่าจะมี moment อะไรอีดอก
เลย
มันจะต้องอยู่ตลอด
ก็คือจะต้องมีการสื่อสารอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
วันนี้ที่ไม่มาคือโดนเล่
ต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาไม่ทิ้งกันไปไหน
มาเป็นแฟนกันปะวะ
เออเนี่ยเป็นแฟนกันปะเนี่ย ป๊อปรอดเนี่ยเห็นไหมตอนแรกนึกว่าป๊อปแยมตอนนี้เป็นป๊อปรอดด้วยซ้ำเธอและแล้วเหตุการณ์ที่เราได้คาดฝันเอาไว้แล้วก็เกิดขึ้น
ฝนตกค่ะทุกคน
ฝนตก ตอนนี้ก็คือขบวนจะมาแล้วทั้งหมดกี่ขบวนพี่สาว
แปดกระบวนกระบวนร่างทรงสามกระบวนแล้วที่เหลือเป็นโรเวลู
ก็คือจบดึกปลุกใช่ไหมประมาณเท่าไหร่ประมาณเวลามันจบอะ
ใช่ อ่านตรงนี้ประมาณที่ประมาณสี่ทุ่มถึงแล้วตรงเนี้ย
แล้วงานจริงๆของเราก็คือจบ
ตีสอง
อ๋อหมายถึงว่าขบวน
ควรไปถึงว่ามันตีสองใช่
อีเวนต์นี้ทั้งหมดก็คืออยู่ถึงตีสองได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคมาแล้ว เธอฉันสังเกตว่ามีการมีการแบบเหมือนท่องปะท่องว่าอะไร
โอมจากดี
มีมีความหมายว่า
เจ้าบูชา
อ่าก็คือว่าทุกคนในที่นี้ก็คือจะต้องแบบท่องได้อะไร
พร้อมกันได้
feel นั้นโอเคเธอก็คือคนที่เขาแบบโปรยเมื่อกี้ก็คือเป็นร่างทรงเนาะ
แม่มาเทวี
ขนลุกสุดๆพี่สาวแบบแบบใหม่จริงๆอ่ะ
เดินได้โดยที่ไม่ต้องทรงตัวแล้วน่ะแบบว่า
เออ
อันนั้นคือหนักมากเลยนะคุณหัว
หนักมาก
น้องเป็นผงสีแดงด้วยซ้ำ
สำหรับใครที่ไม่ได้อ่ะเขาเขาก็จะเหมือนแบบเอาผงที่ได้บนตัวเราไปไปให้เพื่อนข้างหลังได้นะด้วยนะ
ได้เหรอโอ้ยเพิ่งรู้แล้วคือตอนที่เขาแบบโปรยมาคือทุกคนแบบพยายามแบบ
เขาส่งต่อกันได้
พยายามรับ
อยากอยากขอรับอะไรอย่างเงี้ยเออคือแบบ แปลกใหม่สุดๆอ่ะ
แรงศรัทธาสุดๆอ่ะ
สุดๆอมอะไรนะคะ
เวลเวล
ก็คือเป็นอีกองค์หนึ่งก็คือเป็นเปลี่ยนบทสวดใช่ไหมโอเค อ่าแล้วแล้วเขาก็จะมีการแบบว่าจับจับกันเป็นทอดๆแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นผงแป้งสีขาวๆหอมๆเธอ อันนี้คืออันนี้คือเทพองค์ไหนอะไรพระกุมารโอเค
นักขันนักกุมารได้
นี่ก็จะเป็นลักษณะผงสีขาวนะคะ
นี่ผมเยอะที่เก่ง
ยิ่งเฮงใช่ไหมยิ่งผงเยอะเลิศเลิศเลิศ
เออเฮ้ยต้องเฮงแล้วล่ะปีหน้า
แล้วคือจะมีอีกปะการโรยผง
มีองค์หนึ่ง
นี่ปีหน้า
เรื่อยๆเนาะต่อไปก็คือเป็น
เป็นใบสะเดา
พระแม่กาลีบูชาด้วยใบสะเดาใช่ไหม
แม่กาลี องค์นี้คือเฮียนสุดจะดูนะ
เลยเหรอ
ถือไปตลอดเวลาเลยถือ
ถือไฟใช่ไหมคะ
โอ่งไปแล้วก็โยนโยนโยนแล้วเล่นไป
นี่ก็จะเป็นขบวนพระแม่กาลีนะคะ โอมกาลีโอมจะเป็นบทสวดของในส่วนนี้ คนที่เขามีอะไรแทงที่ปากก็คือเป็นร่างทรงของพระแม่กาลีใช่ปะแต่เขาเป็นผู้ชายปะก็คือเป็นร่างทรงของแม่กาลีได้เหมือนกันใช่ปะโอเค ทำไมของพี่บุญรอดถึงมีตรงหน้าผากด้วย
เอามาแปะ
อ๋อเราสามารถเอาแปะได้ใช่ปะ
ให้อีแล้วถ่ายรูปกับกับเทวรูปให้อ่ะอีแล้วถ่ายกูบังเทวรูป
นี่อะไร
<laughs> ให้ถ่ายรูปเทวรูปแต่บางเทวรูปเหรอฝีมือถ่ายรูปบุญรอดนะคะจ้างได้
ดูดิ
อีลาด
ขอบ ขอบคุณนะ <laughs> อ่าในฐานะที่เราสองคนเพิ่งเคยมาครั้งแรกแล้วเมื่อกี้จบไปแล้วกับขบวนเธอเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
เราก็คือท่องบทสวดก็ไม่รู้เรื่องด้วยไม่รู้ว่าเทพแต่ละองค์ต้องท่องอะไรแต่เราก็อยากได้แป้งอยากได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็มีความเชื่อว่า
ไม่ไม่เป็น เออเออเออ
ถ้าเราได้แล้วเราก็จะเฮงก็จะปัง
เออมันก็ไม่เสียหาย
เออก็ไม่เสียหายเพราะว่าเดี๋ยวเลอะเดี๋ยวเราก็ไปซักออกได้
ก็คือ แต่ความรู้สึกของฉันนะคือแบบพลังความเชื่อของคนอ่ะมัน impact สุดๆอ่ะ
ยิ่งโดยเฉพาะองค์สุดท้ายก็คือพระพระแม่กาลีใช่ปะ
มันว้าวมากอ่ะ ก็มีในการแบบเหล็กมีเหล็กที่เสียบอยู่ในปากเป็นร่างทรงอ่ะ
เอ่อ ที่แก้มก็คือทะลุอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะมีเหมือนใบ
เออ
ใบสะเดาก็คือเอามาเขย่าด้วย
สะเดา มันอยู่ในบรรยากาศตรงนี้ครั้งแรกแล้วมันแบบมันว้าวอ่ะพี่บุญรอดรู้สึกยังไงบ้าง
อ่าฉันย่อให้
อิ่มบุกอิ่มใจมากอิ่มบุญมากรู้สึกมีพลังเยอะมาก
อ่ายายอาเธอร์อ่ะ
อ่ะพี่อาเธอร์
ไม่หลายคนหลายคนจะเห็นว่าเหมือนแบบอุ้ยเตรียมงานกันใหญ่โตมากแล้วท่านมาแค่แป๊บเดียวอ่ะ
เออ
คือทุกคนมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็น่สิ่งสำคัญจริง
ใช อ่าในความรู้สึกของพวกเธอถ้าเห็นพวกเธอมีตอนไปที่ไปรำกับไฟอ่ะตรงหน้าพระเทวรูปอ่ะเธอรู้สึกยังไงบ้างในตอนนั้น
ๆตัวฉันเองยังไม่ได้เข้าถึงขนาดนั้นนะแต่ว่าก็ก็ออกไปอธิษฐานละกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
เออเป็นเหมือนกันคือฉันน่ะก็
ครั้งแรกด้วย
แล้วฉันก็ยังถามยายอาเธอร์อยู่ว่าถ้าเขามายื่นไฟให้อะเราต้องรับใช่ไหมแล้วฉันจะทำท่ายังไงดีฉันก็เลยทำประมาณนี้แล้วก็เป็นการอธิษฐานขอพรไป
พี่บุญรอด
มันเป็นการบูชาไฟให้พระแม่เออให้เราแบบมีแบบสว่างที่เป็นไปเออ
บูชาไฟให้พระแม่ คือฉันเป็นคนที่แบบอาจจะไม่ได้มีศาสนาในการใช้ชีวิตแต่ฉันมามาอยู่ตรงนี้แล้วฉันรู้สึกเลยว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ culture เล็กๆแล้วอ่ะมันคือ culture ที่ใหญ่มากแบบ
ใช่
คนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรศรัทธามันเยอะแบบเยอะมาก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 จริงๆอ่ะเดี๋ยวถึงปิดปิดถนนโซนสีลมได้อ่ะเออแล้วคือแบบเรื่องความเชื่อมัน
ปิดสีลมได้เออ
drive ให้เกิดหลายๆอย่างเช่นเรื่องแบบการจัด exhibition ต่างๆนั่นแหละมันก็ว้าวสำหรับฉันในมุมนี้อ่ะพี่เธอมีอะไรฝากไหม
ค่ะไม่มีอะไรฝากค่ะก็สาธุนะคะขอให้ผู้ชมรวยรวยทุกคนเจริญ
ใช่
เอ
เจริญนะคะ
อขอให้ทุก
ทุกคน
ขอให้ทุกคนก็คือเจอสิ่งดีๆนะคะ
ปังๆกันทุกคนค่ะ
ก็อยากให้พวกเราไปทำอะไรกันอีกก็สามารถคอมเมนต์กันบอกกันได้นะคะวันนี้ก็คือต้องขอตัวไปแล้วนะคะ
หิวมาก
สวัสดี
poocao Channel ตอนนี้ความเชื่อมาพร้อมกับความเสี่ยงตอนนี้ ซึ่งด้านหลังเราเป็นความเสี่ยงทั้งหมดอีดอกไหนเธอบอกเขาปิดถนนไง เธอ fake news แล้วเหรอ?